ดูครับ รังนี้ปากเต้มาเองครับ ดูนะครับ มาเองเลยครับมาวันนี้ครับ มาวันนี้เลยนะครับมาเองมาอยู่เองเลย วันนี้ มา อยู่รังที่ว่างอยู่ครับผมตั้งรังว่างไว้ รังเก่าตะกี้แต่สิแต่ว่ามันว่างเลยเข้ามาอยู่เองเลยครับ เลยมา มาครับ ดูไหมมาอยู่แขกันครับกับไอ้คนเหินนะครับนี่นี่คนเหินนะครับ นี่คนเหินคันตุลี นี่คนเหินกอลันตาเขาส่งมาให้คันตุลีไปเอาเองเขาบอกให้ไปเอา อยู่ในรถก็ครับผมก็ไปเอามา แต่เนี้ยแล้วก็นี่คนเหิน ไอ้ไอ้นี่ไอ้ ไอ้ปากแต่นะครับก็มาอยู่เองเหมือนกันมาจองที น่าจะอยู่สองรังเลยครับผมมาครับนี่นี่นี่รังนี้ก็เข้ากันครับนี่รังนี้เข้ากันผมจำรังเก่าไว้ นะครับ แต่รังนี้ เข้าแล้วเข้าเต็มแล้ว จึงอันนี้ สิ้นสิ้นตอนครับ นี่สิ้นตอน เนี่ยนี่สิ้นตอนเดี๋ยวอยู่แค่แค่ครับมันไม่มันไม่รบกัน ดูกับนี่สิ้นตอนนะครับ นี่สิ้นตอน หลังนี้ ดูเลยครับ น้ำผึ้งเยอะเลยครับ นี่สิ้นตอน อยู่แค่ๆกันทางนั้นครับ ถ้าเราไม่แยงนะครับมันมันจะไม่เป็นปัญหาครับ แต่ถ้าเราแยงนี่ก็สิ้นตอนครับผมทำสองชั้นครับ ท่านดูนะครับ น้ำผึ้งทางนั้นเลยครับ นี่สิ้นตอน นะครับ ให้ท่านชม ถ้าเราไม่แยงไม่ไม่มีปัญหา นี่ก็สิ้นตอนครับบนนี้สิ้นตอนทางนั้นครับ ไอ้นี่ ไอ้ เมตาลิสครับ นี่เมตาลิส ด้วยครับ นี่เมตาลิส นี่ควางฟังนี้เมตาลิสนะครับ ฝั่งนี้เมตาลิสทางนั้น แล้วก็ตัดมานี่ไอ้นี่ไม่รู้จักชื่อครับ ไอ้นี่ไม่รู้จักชื่อ ไอ้นี่น้ำผึ้งดีมากครับนี่ยังไม่รู้จักชื่อ ให้ท่านชม นะครับ ส่วนปลาแกอยู่บนเขาของผมแต่นี่มันลงมาแก่บ้านนะครับ ของงูพึ่งโพรง ของผมอยู่ รถข้างๆบ้านครับ เพราะไม่มีเทวาย ปลาแซกำลังเข้ารังเลย น่าจะเข้าสองรังครับโผล่พวมมะ ดูครับ วนไปหมดเลย กำลังก้าวเลยครับ ให้ชมแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ